ขนาดไหนดีนะร้อยหกสิบกรัมสี่ร้อยห้าสิบกรัมเจ็ดร้อยกรัมเจ็ดร้อยกรัมละกันวิธีการใช้งานตัวเริ่มเทิมอยู่หลังกล่อง เธอช่วยอ่านคู่มือนิดนึงนะเขามีคู่มืออยู่ข้างหลังกล่องเดี๋ยวจะบอกว่าข้างในใช้ยังไง หยิบขึ้นมา จะมีทั้งหมดสามชิ้นใช่ไหมเขาจะให้ทั้งถุงผ้าสีขาวถุงเจลประคบและก็ถุงพลาสติกเขาให้มาสามอย่างเลย เธอน่ะ เอาถุงเจลเกลี่ยเนื้อเจลให้ทั่วๆกันก่อนไม่ใช่เวฟไปทั้งแบบเนื้อเจลไม่พอดีกันเดี๋ยวมันจะเกิดความเสียหายได้โอเคเกลี่ยเกลี่ยแล้วก็ค่อยเอาเข้าไมโครเวฟแล้วก็ต้องดูด้วยนะว่าปรับไฟกี่วัตต์แล้วก็ต้องเวฟกี่นาทีแต่ละขนาด
ร้อยวัตต์ค่ะได้ค่ะปรับสี่ร้อยวัตต์
ไม่เหมือนกันนะจ๊ะปรับไฟสี่ร้อยวัตต์ปรับปรับปรับโอเคแล้วก็เวฟหมุนรืดโอเคแล้วก็รอก่อน
โอเคค่ะแล้วก็เวฟสองนาทีใช่ไหมคะได้ค่ะ
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยก็เอามาประคบหัวนี่แหละหัวแกนี่แหละ
เอาเหรอ ขอโทษไม่ตั้งใจฉันก็แค่หวังดี
โอ้ย เขาใช้แบบเย็นได้ด้วยนะ แบบเย็นเธอใช้ถูกวิธีละกัน
แบบเย็นเหรอ
ใช้เป็นอย่าง